คำพูดที่ทรงพลังที่เราต้องพูดทุกวันให้ติดปาก เวลารู้สึกลำบากหรือทุกข์ใจ ให้คุณพูดประโยคนี้ซ้ำๆ คำพูดที่เราพร่ำบอกตัวเอง จากคำพูดมันจะนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริง ถ้าเราไม่ยอมเปล่งเสียง แค่คิดอยู่ในใจ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ลงมือทำ คำพูดคือแรงกระตุ้นและจุดเริ่มต้นแรกของชีวิตเรา คำพูดประโยคนั้นก็คือ ฉันจะต้องยุติความยากจนของครอบครัวของฉันลงให้ได้ ฉันจะต้องรวยและได้รับความเคารพจากทุกคน ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องคนที่ฉันรักและครอบครัวของฉัน อีกครั้งนะคะ หรือคุณจะใช้ประโยคนี้ ฉันจะต้องจบความยากจนของครอบครัวของฉันลงให้ได้ ฉันจะต้องรวยและได้รับความเคารพจากทุกคน ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องคนที่ฉันรักและครอบครัวของฉัน ประโยคนี้ให้คุณเขียนติดไว้ตรงไหนก็ได้ ที่คุณเห็นชัดๆ เห็นทุกวัน แล้วคุณก็อ่านและพูดจนจำได้จริงๆ อย่าเป็นแค่คนอยากมีเงิน หรืออยากรวยแค่ในความรู้สึก แต่คุณต้องอยากรวยจริงๆ เมื่อคุณตั้งใจ ทรัพยากรที่คุณต้องการจะไหลมาหาคุณเอง อย่าลืมเอาไปทำนะคะ เพราะอย่างน้อยคำพูดมันก็เป็นแรงกระตุ้น และให้กำลังใจเราได้เป็นอย่างดี ให้คุณพูดจนกว่าเซลล์ในร่างกายของคุณจะเชื่อ ลองดูค่ะ ถ้าคุณต่อต้านตัวเอง ให้คุณพูดจนกว่าตัวคุณเองจะเลิกต่อต้าน การพูดอย่าแค่ท่องจำหรือพูดเป็นนกแก้วนกขุนทอง พูดไปแบบลอยๆให้มันจบๆแบบไม่ใส่ใจ ถ้าคุณทำแบบนั้น คุณก็อย่าพูดเลยดีกว่า เสียเวลาชีวิตและมันก็เจ็บคอด้วย คำพูดของคุณจะมีพลังก็ต่อเมื่อ คุณเชื่อจริงๆว่ามันคือตัวคุณ ให้คุณให้ความสำคัญ ใส่อารมณ์ และมุ่งมั่น จงทำมันจริงๆ ทำแบบที่คุณอยากได้มันจริงๆ อินกับมัน ฟินกับมันทุกครั้งที่พูด การ self talk แม้มันจะตรงข้ามกับชีวิตของคุณจริงๆ มันตรงข้ามกับชีวิตที่เป็นอยู่ทุกอย่าง ก็ไม่เป็นไร จงเชื่อว่ายังไง มันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างที่เราต้องการ แค่คุณเชื่อ คุณก็จะเริ่มเห็นชัยชนะแล้ว ลองเอาไปทำดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ